ขอนำเสนอเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ b s p 767สีแดงขนาด25ลิตรและสีเขียวขนาด20ลิตรขนาดแบตเตอรี่12โวลต์10แอมป์ขนาดปั๊ม4ลิตร8.1บาทหัวพ่น3แบบตามวัตถุประสงค์การใช้งานวิธีการใช้งานและแก้ปัญหาเบืเ้องต้นเครื่องพ่นยา767แบตเตอรี่การชาร์จถ้าชาร์จไฟเข้าไฟจะเป็นสีแดงและเมื่อชาร์จไฟเต็มแล้วไฟสีแดง จะเปลี่ยนเป็นสีน้ําเงินในกรณีที่ปั๊มทางานแต่น้ําไม่ออกให้ดึงจุกสีขาวออกและใช้สายยางฉีดน้ําอัดที่รูจนกว่าน้ําจะออกอทางการประกอบนําสายพ่นยาด้านหัวทองเหลืองต่อกับตัวเครื่องนําอีกด้านต่อเข้ากับด้ามฉีดนำโอลิงแบบแบนใส่ที่ปลายน้าฉีดเพื่อป้องกันน้ำรั่ว และใส่หัวฉีดตามการใช้งานหมุนทุกส่วนให้แน่นการใส่สายสพายตามวิดีโอเลยครับแค่นี้ก็สามารถฉีดป่นได้ตามปกติแล้วครับ